สวัสดีครับผมพี่โก้ พี พี Family ช่องดีมีสาระอีกแล้วครับคลิปนี้ผม จะมารีวิวสินค้าขายดีอันดับหนึ่งของร้านเลยครับ ส่งทุกวัน นั่นก็คือ เสื้อคอเต่าครับเสื้อแขนยาวคอเต่านะครับนี่ครับ ใส่ได้ทุกกิจกรรมเดี๋ยวผมจะมารีวิวทุกสีให้ดูนะครับจะเป็นไงดูครับ ครับก็มาดูสีที่หนึ่งกันเลยครับสีที่ขายดีที่สุดนะครับก็คือจะเป็นสีดำ สีดำครับนี่คอเต่าครับ ข้อดีของคอเต่าก็คือการ เวลา ใช้สำหรับกันแดดนะครับนี่แดดร้อนมากก็ปิ้นคอขึ้นมาสูง ใต้คางเลยนะครับ นี่ครับ มีบาร์ ฟองน้ำแล้วก็มีบูทศอกนะครับนี่ นี่นะครับบูทศอก ตัวนี้จะเป็นผ้า TK นะครับผ้า TK นะครับ ไม่หนาจนเกินไปไม่บางจนเกินไปครับใส่สบายใส่ได้ทุกกิจกรรมนะครับ เกือบทุกหน่วยงานใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นดับเพลิง หรือศูนย์ฝึก ศูนย์ฝึกตำรวจ ศูนย์ฝึกต่างๆนะครับก็จะสั่งกันเยอะ แล้วก็นำไปสกรีน ชื่อหรือหน่วยงานนะครับ ตัวนี้แดดแดดมันก็จะย้อนหน่อยนะครับก็จะให้ดู ยกไม้ดูคร่าวๆเท่านี้นะครับ สินค้ามีสต็อกนะครับเพราะว่าถ้ายกมาหมดก็ เดี๋ยวตู้มันจะแตกครับนู่นครับสต็อกอยู่นู่นครับ โอเคสนใจติดต่อ เพจ Facebook เกษมเครื่องสนามนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง เจ็ด สาม ห้า เก้า สองนะครับ พี่เกษมเครื่องสนามนะครับ ไป ดูสีต่อไปครับ มาดูสีกรมท่ากันเลยนะครับ นี่นะครับสีกรมท่าครับ ดูภาพรวมนะครับ นี่ครับ จะมีหนุนไหล่นะครับ หนุนไหล่ ก็จะมีบูทศอกนะครับนี่ นี่นะครับ เสื้อแขนยาวคอเต่า ใส่ได้ทุกกิจกรรมนะครับ นี่ครับ ใส่กันดุงกันแดดทำสวน สีกรมท่าที่หน่วยงานที่สั่งกันเยอะก็จะเป็นพวกชรบครับหน่วยงานชรบอปปรนะครับ หรือปภนะครับ ป้องกันสาธารณภัยนะครับ บรรเทาสาธารณภัย นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับไปไปดูสีต่อไปกันเหมือนกันครับ หนุนไหล่ บูซอครับ นี่ครับ ก็สนใจสนใจทัก กันเข้ามาได้นะครับสินค้าขายดีเสื้อคอเต่าแขนยาวนะครับ ใส่ได้ทุกกิจกรรมเลยครับ ทำไร่ทำนาทำสวนใส่ฝึก ศูนย์ฝึก ฝึกอบรมหรือ กิจกรรมต่างๆก็ใส่ได้นะครับ นี่จะมีตัว เนี่ยถ้าร้อนก็ พับขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมาถ้าไม่ อากาศมันร้อนไปก็เอาลงก็ได้ครับ เราสามารถพับได้นะครับ ข้อดีของคอเต่านะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ งานเนื้อผ้า TK นะครับ เนื้อผ้า TK ครับ ใส่สบายครับไม่ร้อนไม่หนาจนเกินไปนะครับ นี่ ให้ดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับนี่แขน นี่นะครับ สินค้าขายดี สนใจก็ ติดต่อสอบถามเพจเกษมเครื่องสนามครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง เจ็ด สาม ห้า เก้า สอง นะครับพี่เกษมเครื่องสนามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นสินค้าชิ้นไหน หรือลูกค้าหรือพี่ๆน้องๆจะให้รีวิวสินค้าตัวไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับในใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ